มากินหมึกหอม ลวกราดน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยกันค่ะ พอดีว่าลืมเปิดไมค์ค่ะ ทุกคนค่ะเลยไม่มีเสียงค่ะ แต่ขอพากย์เอานะคะ เสียดายมากๆเลยค่ะทุกคน ที่คลิปไม่มีเสียงค่ะ หมึกนี่ตัวใหญ่มากเท่าหน้าเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีกุ้งลวกด้วยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็จะแบบเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ นัวๆ ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ลงมือเลยค่ะ คำแรกของเราก็จะมาห่อกุ้งก่อนค่ะ น้ำจิ้มซีดซัดเลยค่ะ จี๊ดๆเลยค่ะทุกคน ขออภัยที่ไม่มีเสียงนะคะ อร่อยมาก ตัวใหญ่ไหมคะทุกคน ตัวนี้ก็กินไม่ใช่หมดหรอกนะคะ กินคนเดียวค่ะ ตัวนี้ก็ประมาณ 6 ขีดกว่าๆ 7 ขีดค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก ลวกพอสะดุ้งเนื้อจะหวานหอม แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกได้เลยว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็จะมีผักหลายอย่างด้วยนะคะ โหระพาต้นหอม ผักชี ผักกาด หน่อไม้ แตงกวา กุ้งเราก็ลวกพอสะดุ้งค่ะ เนื้อถึงจะหวานนะคะ ถ้าลวกสุกไปเนื้อจะเหนียวค่ะ น้ำจิ้มของเราก็จะเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ กินกับอาหารทะเล เป็นของคู่กันอร่อยค่ะทุกคน กินแค่หัวปลาหมึกเราก็จะอิ่มแล้วค่ะ เพราะว่ามันตัวใหญ่จริงๆค่ะ นั่งพากย์ไปด้วยกลืนน้ำลายตามไปด้วยค่ะ เอ้ย กัดสลัดใส่กินสลัดใส่โอ้โหยฟินมากๆแตงกวาก็กัดก็เสียงดังกรอบกรับกรอบกรับเลยค่ะทุกคน มากินเนื้อปลาหมึกกันค่ะ เนื้อหวานมาก ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ซดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป โอ้โห อยากจะบอก อยากจะให้ได้ยินเสียง แต่บังเอิญคลิปไม่มีเสียง ลืมเปิดไมค์ค่ะทุกคน อร่อยมากๆ ห่อกุ้งด้วยกันค่ะ ราดน้ำจิ้มลงไป ดูแค่ภาพไปก่อนนะคะทุกคน มาพากย์แทนเอาค่ะ แต่ไม่ได้ยินเสียงกินผักกินปลาหมึก เสียดายจริงๆค่ะที่คลิปไม่มีเสียง ดำๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นเห็ดหอมสดค่ะ เอามาต้ม พอดีมันมีอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาต้มกินกับปลาหมึกไปเลย ซดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป ตัวนี้ก็กินไม่หมดหรอก แซ่บมากจริงๆ อยากบอกเลยว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง เนื้อกุ้งเราก็หวานมาก เนื้อปลาหมึกเราก็หวานมากค่ะ สลัดกรอบๆ ดูหัวปลาหมึกแต่ใหญ่มาก ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป เป็นอันที่ว่าแซ่บอีหลี มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคน